ฮัลโหล สวัสดีครับ ได้ยินผมปะ ได้ยินแหละ ผมดูทรงแล้วแหละ เฮ้ย สวัสดีชาวโลก สืบเนื่องจาก EP ที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ ทำฟาร์มนะฮะ ฟาร์มข้าวนะครับ โอ้โห สุดยอดเลย 20 นาที คนดูตั้ง 1,000 แม่งโคตรเยอะอะ ดีดีดี วันนี้ทำอะไรดี ผมว่าผมจะขุดดินมาปิดด้านล่างนี้ว่ะ ด้านล่างนี้ก็เอาเป็น ฟาร์มอีก1ฟาร์มแล้วกัน ผมจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้หมด ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องทำการผสมพลั่วนะครับ เพื่อที่จะมา ทำอะไรวะ เพื่อที่จะมา ขุดดิน กูพูดอะไรเนี่ย ถูกแล้ว ไม้มา อันนี้มา โอเค สัก2อัน ปึ๊บ นี่ โอเค ไปลุยกันดีกว่า จออย่างใหญ่อะวัยรุ่น จอใหญ่ ปิดตรงนี้เลยแล้วกัน เฮ้ย กูไปไงเนี่ย ตะเกียงสักอันหนึ่งแล้วกัน ติดไปก่อน ติดชั่วคราวไปก่อน อุ้ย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  สร้างไม่ถึงว่ะ อ้าว ดินหมด ขุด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  จะมืดแล้วเหรอ ทำไมไวจัง หรือว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าวะ นี่ หนึ่งบล็อกตรงนี้มันดู <laughs> ยังไงยังไงอยู่นะ นี่ ติดแม่ง ติดแบบสไตล์ต้นอี้เนี่ย นี่ ทำอีกฟาร์มหนึ่งละกัน ไง เท่จัด เฮ้ยเอาบ้านใต้ดินด้วยดีกว่าห้องใต้ดิน เฮ้ยพังพอดี อันนั้นอะไรปลาเหรอ ปลาทำไมมึงดิ้นอย่างนั้นนะ สเต็ปการสร้างนี่แบบปรมาจารย์อะ โอ้ไม่ถึงด้วย ไง ไม่เก็บแม่งนะฮะ เราสร้างอย่างเดียว ดินหมดเฮ้ยมันเหลืออยู่ นึกว่าดินหมดซะแล้ว เอากว้างประมาณไหนดีวะ อุ้ยเกือบตก ดินหมดแล้ววัยรุ่น โอเค ขุดหินนะขุดหิน หมดอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ดินแม่งก็หมดไวเกิน ดิน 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 โอเค อ่ะลืมสร้างตรงนี้เลย โอ้โห หมดอีกแล้ว หนึ่ง สอง สาม หมดอีกแล้วว่าวัยรุ่น จะมืดอีกแล้วเหรอ อันนี้ก็มืดแตะ ติดสักหนึ่ง ตรงนี้ติด โอ้โห ไม่ถึง เตี้ยเกิน เอาแล้วทีนี้อันนี้ก็หมด อันนี้ก็พัง โอ้โหไม่เหลืออะไรแล้ว สุดยอด กล้วยทอด2ถุง โอ้ตรงนู้นก็สว่างอยู่นะ หมดอีกแล้ววัยรุ่น โอ้มืดจัด ไม่เห็นเลย พวกก็พังอีก สุดยอด ไง เสร็จแล้วว่ะ ลึกลงไปหรือเปล่า ลึกเกินไปหรือเปล่า หรือว่าโอเคแล้ว บันไดผมน่าจะอยู่นี่ป่ะ อ๋อ ผิด โอเค โอ้ แจ๋ว นอนก่อน พรุ่งนี้ทำต่อ ปลูกอะไรดี เฮ้ย ผมมีมันฝรั่ง ผมปลูกมันฝรั่งด้วยดีกว่า วันนี้ผมต้องผสม อะไรบ้างนะ สัก2อัน หมดไว โอเค เฮ้ยผมลืมบันไดว่ะ บันได บันไดผสมยังไงวะ งี้ปะ เฮ้ยใช่ พอปะวะ6อัน ไม่รู้ฮะไปลอง ไม่ลองก็ไม่รู้ ไม่น่าพอ ต้องผสมอีก3อัน 2 3โอเค ตอนนี้ก็ครบ อ้าว อีหยังวะ ขาดอันนึงอีก ตรงนี้ผมว่าผมจะทุบทิ้งดีกว่า เอาเป็นทางเดิน นี่เดินเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บ ไง ตรงนี้ก็ใส่กล่องไง เฮ้ย ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณไว้หมดละ นี่ ก็แบบ ปุ๊บ วางไงดีวะ ปุ๊บ ผมมีกี่กล่องอะ3กล่องปุ๊บอ้าวเฮ้ย ไม่ตรงล่ะ ไง แม่งโคตรเท่อะ โอเค ไง เชโดโคตรเท่อะ ไม่มีทอร์ชว่ะ ทอร์ชไฟอยู่ไหนอะ ตะเกียงผมหมดยังวะ หมดแล้ว ผสมทอร์ชติดเอาก็ได้24อัน โอเค ไอ้เท่ว่ะเท่ว่ะ อุ๊ย ตรงนี้ก็สร้างขึ้นอีก ไง ปึ๊บ ตรงกลางตรงนี้สักอันหนึ่ง ปึ๊บ บล็อกนี้ใช่ไหม ปึ๊บ ห้องลึกไปเปล่า หรือว่าพอดีละ ผมว่าน่าจะลึกไปว่ะ เฮ้ย พอดีแล้วแหละ ทำฟาร์มเพิ่ม เฮ้ย ด้านหลังบันไดแม่งไม่สวยเลยว่ะ อยากให้เป็นพื้นดินหมดเลย พื้นดิน ไหน สมจริงหน่อยเว้ย อันนี้ก็ พื้นดินไปแล้วกัน ดินทั้งบ้าน ปึ๊บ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  นี่โคตรเท่อะ ดินไม่พออีกแล้ว ขุดแม่งเลยแล้วกัน ผมจะเอาลึกขนาดไหนดีวะ เฮ้ย ฝนตกเหรอ ฟาร์มเอาประมาณนี้ดีกว่ามั้ง ข้างบนนี้ก็อุดเอาเนาะ ฟาร์ม ขุดอีกชั้นหนึ่งแล้วกัน ตอนนี้ไม่รู้ว่าเช้าหรือมืด แต่ที่รู้ๆคือ ฟาร์มนี้จะต้องเสร็จ ภายในคลิปนี้ <laughs> ก้อนเดียวเนี่ยนะ โอ้โถ ชั้นหนึ่ง เอ๊ะผมจะใส่เป็นหินอย่างนี้ 3แถวแล้วกัน เสียงเพลงแม่งน่านอนว่ะ EP นี้ก็ทำฟาร์มฮะ ฟาร์มนี้จะเป็นฟาร์มมันอลู ตรงนี้ก็จะเป็น ทางเดิน ตรงนี้อุดเลยดีกว่า อุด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  หินไม่พอเว้ย วนมีหินไหมเนี่ย จะมืดอีกแล้วเหรอ ก็ไวไปบางที นี่ ตรงนี้เราก็จะทำเป็น ดินพร้อมปลูก ดินหมดอีก โอ้โห เจริญ จบเลยฮะ ดินหมดฮะ เฮ้ย ใครบอกหมดนี้ พอป่าววะ 30 ออก ฮะ หมด ไม่พอ นอนก่อนแล้วกัน พรุ่งนี้ออกไปหาดิน หาดินทำฟาร์มดีกว่า เอาละครับ EP นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ EP หน้าผมก็จะทำฟาร์มต่อ